วัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC น้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ มื้อนี้กะมีโอกาสได้มาบอกถึงน้องฮักแพงอีกเช่นเคยเนาะ ก็ไปเห็นมาว่าน้องได้มีการไปแชร์โพสต์ของอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ ก็คือเป็นคำพูดที่ดีแล้วก็ทัดใจมากๆค่ะทุกคน มื้อนี้เนาะ สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรก็สิมาเว้านะคะ มาอัปเดตคิวงคิวงาน มาเม้าท์มอยจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามื้อวานหลังจากที่ได้มีการเฮ็ดคลิปน้องลงไปกะผลตอบรับที่ดีมากๆ FC เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากๆ และก็ถือว่าเมื่อวานก็เป็นการโปรโมทเพลงให้ทางคุณพี่อุ๋งอิ๋งไป ก็ถือว่าดีมากๆ เยี่ยมมากๆนะคะ ส่วนวันนี้จะมาพูดถึงน้องฮักแพงวรัญญาพร บอกตรงๆว่าตั้งแต่ฮักแพงวรัญญาพรเข้ามาวงหนึ่งวงสอง ยังไม่เคยไปดูฮักแพงตัวจริงๆเลยนะ บ่ได้ตามหมอลำเลยพี่น้อง พาอันยามสาวเนยอยู่หม่องหนึ่ง หมอลำก็อยู่หม่องหนึ่งจั่งซี้แหม เทิงเรียนเทิงฝึกงาน ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ คันมีโอกาสมาทางขอนแก่นเนี่ยก็หวังว่าสิได้ไปนะคะ คันบ่ติดฝึกงานอีกคือเก่า สิมาอัปเดตคิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่เป็น FC น้องฮักแพงวรัญญาพร อยากไปส่งกำลังใจให้น้องอยู่หน้าเวที ติดขอบเวที อยากใกล้ชิด อยากไปจับมือให้ทิป ถ่ายรูปนำ เซลฟี่นำ ก็สามารถติดตามไปได้ ซึ่งก็เป็นวงใหม่เนาะที่เพิ่งเปิดตัวมาในฤดูกาลนี้ คิวงานอาจจะยังบ่แน่นพอในเดือนหนึ่ง แต่ก็ถือว่าหลายมากๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยว ขออภัยค่ะ คิวงานวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเอง วันนี้วันที่ 7 เนาะ อยู่ที่บ้านนาด้วง ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย วันที่ 8 ว่าง วันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ อยู่ที่วัดห้วยหูนก บ้านกุดเหล่า วัดห้วยหูนก ตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น หนองเรือไปทางใดเนาะบัดนี้พี่น้อง หนองเรือขอนแก่น วันที่ 10 11 ว่าง 12 งานบิ๊กซีเอนเตอร์เทนเมนต์ วันที่ 13 ก็งานบิ๊กซีเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ วันที่ 14 ก็อยู่ที่นวนครปทุมธานี เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ แล้วก็งานลอยกระทง วันที่ 15 อยู่ที่จังหวัดลพบุรี งานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ งานลอยกระทงอีกเช่นเคย ก็เป็นช่วงลอยกระทงนะคะพี่น้อง 14 15 16 วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ เป็นงานบิ๊กซีเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ 17 18 19 20 นะคะ 21 ก็เป็นงานบิ๊กซีเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันที่ 22 พฤศจิกายนก็อยู่ที่หน้าอำเภอคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ พี่อภิชาติ 23 ว่าง 24 อยู่ที่ สผอ.
น้ำขุ่น อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี 25 26 27 28 29 นะคะ 28 ว่าง แล้วก็ 29 30 กำนันแกะ กำนันแกะนั่นเองนะคะ พี่น้องได้มีการจ้างไป สามารถไปเบิ่งได้นะคะ อยู่เขตกรุงเทพฯ ก็มี สามารถติดตามไปได้ในผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปให้กำลังใจฮักแพง ให้กำลังใจศิลปินในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆ กันค่ะพี่น้อง และมื้อนี้มาเข้าประเด็นจักหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าได้ไปเห็นฮักแพง วรัญญาภรณ์เนี่ยแชร์มาทางเฟซบุ๊กส่วนตัวของเจ้าของในประเด็นที่ว่าเป็นโพสต์เนาะของอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์ที่เป็นนักแต่งเพลงมือทองนะคะ เป็นอาจารย์นักแต่งเพลงมือทองที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ สำหรับวงการหมอลำของเรา ทางอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์ได้มีการโพสต์บอกว่า คำไหนติเพื่อดึงให้เราต่ำลงก็อย่าเอามาคิด คำไหนติเพื่อก่อประโยชน์ก็เอามาปรับใช้นะคะ แล้วฮักแพงก็ได้มีการไปแชร์ แล้วก็บอกว่าแม่นจ้า ก็ประมาณว่าในเรื่องที่อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์โพสต์เนี่ย อยากขยายความนิดหน่อยก็คือสำหรับคนติ คนช่างติช่างว่าเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแวดวงไหน ศิลปินก็เอย คนดังก็เอย ดาราก็เอย ต้องโดนติทุกๆ คน แต่มันจะมีติเพื่อก่อกับติเพื่อดึงเราต่ำลง สำหรับคนที่ติเพื่อดึงเราต่ำลง เราก็อย่าไปสนใจนะคะ เราไปดูคนที่ติเพื่อก่อ เออ ทำอย่างนี้มันยังไม่โอเคนะ อย่างนั้นอย่างนี้ สามารถปรับเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม อันนี้คือติเพื่อก่อ แต่สำหรับคนที่ติเพื่อดึงลง โอ๊ย เสียงกะบ่ม่วน โอ๊ย ผู้ฮ้ายกะผู้ฮ้าย โอ๊ย ทำไมดำจัง โอ๊ย ทำไมเตี้ยจัง อะไรประมาณนี้ นี่คือการติเพื่อให้เราจมลง ดึงเราลงนั่นเองค่ะ และหลังจากที่ทางน้องฮักแพงได้มีการแชร์ออกไป FC ก็ได้ส่งกำลังใจนะคะ แห่คอมเมนต์บอกว่าเป็นกำลังใจพลังบวกให้กับน้องฮักแพงเสมอนะคะ FC ก็ดีมากๆ แล้วก็บางคนก็บอกว่าดีแล้วที่คิดได้แบบนี้สำหรับน้องฮักแพง วรัญญาภรณ์ ใช่ ใช่มากๆ นะคะ แล้วก็ชื่นชมในทางของอาจารย์บิ๊ก ภูมารินทร์ที่พูดถูกและพูดตรง พูดถูกมากๆ พูดดีมากๆ คนฉลาดเขาจะคิดเป็น คนโง่เขาจะพูดแบบโง่ๆ อย่าไปโง่ตามเขานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ รักเด็กคนนี้ อะไรประมาณนี้ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็มาเว้าในประเด็นนี้กับในเรื่องการตินั่นแหละ เพราะว่าฮักแพงเว้าตรงๆ ตั้งแต่เข้ามาก็ถืกติมาตลอดนะคะพี่น้อง ก็ไม่แปลกหรอกที่จะโดนติ คนเรามันก็ไม่ได้ดี 100% ขนาดนั้น แล้วน้องก็ไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพ น้องบ่ได้เป็นนักร้องมาหลายปี น้องเขาจะได้เข้ามาเป็นนักร้องแบบเต็มโตเนี่ย เพิ่งยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำหรือปีแล้วเนาะ คันจำผิดนะคะพี่น้อง ได้ยินว่ายังไม่ถึงปี แล้วน้องเพิ่งได้มาขึ้นกับหมอลำใหญ่ๆ ระดับประเทศขนาดนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องโดนติโดนเตือน พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิหยังก็ตาม แต่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ถืกติถืกเตือน มันเป็นเรื่องปกติของคนเฮานะคะ แต่ก็บ่อยากให้เอามา ติจนให้เด็กน่ะเสียสุขภาพจิต ติจนให้เด็กน้อยน่ะเกิดการพะวง เกิดแบบเหมือนช่วงหนึ่งที่น้องฮักแพงน่ะดิ่งมากๆ ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ดิ่งแฮงบ่ไหวกับคนแบบดราม่าต่างๆ นานา ออกมาโพสต์เศร้าโพสต์ยาวหลาย ยังเหลืออยู่เลยค่ะพี่น้อง สำหรับโพสต์หนึ่งที่น้องได้มาแชร์ในช่วง 25 ตุลาที่ผ่านมาเนาะ ช่วงที่น้องโพสต์เศร้าหลายๆ โพสต์อ่ะ ก็เป็นโพสต์ที่น้องปักหมุดไว้นี่แหละ ก็โพสต์ที่ว่า ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตจะเจออะไรอยู่ก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเวลาจะพาเราไปอยู่จุดที่ดีขึ้นแน่นอน อดทนหน่อยนะ ก็คือนี่แหละ ทุกคนก็บอกตลอด บอกเสมอว่าเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่าฮักแพงดีจริงหรือไม่ดี ฮักแพงเป็นคนที่เป็นอย่างที่คนที่ไม่ชอบพูดหรือเปล่า ยังไงก็เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ และน้องจะสามารถดังได้ไกลกว่านี้ไหม หรือน้องจะดับ อันนี้ก็อยู่ที่เวลาพิสูจน์นะคะ ไม่มีใครพูดได้ อนาคตมื้ออื่นมื้อฮือ เฮ็ดผิดมาตืมตามตืมตาม ดับเปรี้ยงจั่งซี้ก็มี หรือว่าอนาคตมื้ออื่นมื้อฮือ แมวมองมาเห็นจับน้องไปเป็นศิลปินเป็นอะไร จับไปเข้าค่ายนู่นนั่นนี่ หรือว่าอะไรมันก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของอนาคตไปข้างหน้า แต่ว่าในปัจจุบัน สิ่งที่ฮักแพงทำดีที่สุดก็คือพัฒนาตนเองตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดพัฒนา นั่นก็คือฮักแพงวรัญญาพรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สาวเนยก็มีเรื่องราวของน้องฮักแพงมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ